เอเดนก็คือสัญญาที่บอกว่าเลิกเกลียดกันเถอะ เป็นข้อตกลงยุติความสัมพันธ์แบบศัตรูระหว่างทรินิตี้กับเกเฮนนา มันคือการสร้างความเชื่อใจกันเพื่อจัดการกับความเกลียดชังที่มาจากการไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันยังไงล่ะคะ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คงเรียกว่าเป็นข้อตกลงสันติภาพของเกเฮนนากับทรินิตี้ แต่การหายตัวไปของประธานองค์กรนักเรียนทำให้สนธิสัญญานี้เปล่าประโยชน์ เอเดนคือสรวงสวรรค์ในคัมภีร์โบราณค่ะ ฉันเองก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้ในสนธิสัญญา คงเป็นรสนิยมแย่ๆของประธานองค์กรนักเรียนละมั้งคะ รู้จักกฎโบราณทั้งเจ็ดที่เป็นผู้ที่พูดถึงในโคคีทอสไหมคะ ลำดับที่ห้าจากทั้งหมดคำถามเกี่ยวกับดินแดนแห่งสวรรค์ค่ะ เราจะพิสูจน์ความจริงของคนที่มาถึงสวรรค์ได้หรือไม่ ทุกกฎโบราณก็เหมือนกัน ถึงเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ความหมาย แต่ก็ถูกมองว่าเป็นปฏิทรรศน์เกี่ยวกับการพิสูจน์การมีอยู่จริงของสวรรค์ หากสิ่งที่เรียกว่าสวรรค์มีอยู่จริง ผู้ใดไปถึงที่นั่นก็คงได้อยู่ท่ามกลางความพอใจและสุขจนไม่อยากย่างเท้าลงมาออกจากสวรรค์เลยค่ะ แต่หากออกมาก็แปลว่าเขาไม่ได้พึงพอใจอย่างเต็มเปี่ยมและสถานที่นั้นจริงๆ แล้วไม่ใช่สวรรค์ค่ะ นั่นแปลว่าผู้ที่ไปถึงสวรรค์ไม่สามารถมองเห็นได้จากนอกสวรรค์และไม่มีไม่ได้มีอยู่จริง เป็นที่มาของคำว่าเราจะพิสูจน์ความจริงของคนที่ไม่มีอยู่จริงได้ไหม กฎโบราณทั้งห้า กฎโบราณข้อที่ห้าคือคำถามที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตั้งแต่แรก ความจริงที่พิสูจน์ไม่ได้มันก็ไร้ค่าหรือเปล่าคะ สิ่งที่พวกเขาต้องการผ่านการเย้ยหยันแบบนั้นคืออะไรกัน เอเดนคือพาราไดซ์ในคัมภีร์โบราณ สถานที่ที่ไม่มีอยู่จริง และต่อให้หาก็หาไม่เจอ นั่นคือภาพลวงตาอันแสนหวานของคนช่างเพ้อฝัน ดูสิคะ สนธิสัญญานี้เปรียบได้กับของแบบนั้นตั้งแต่ชื่อแล้วค่ะ คุณครู เรื่องที่จะเริ่มขึ้นต่อจากนี้อาจเป็นเรื่องที่ไม่เข้ากับคุณก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้อึดอัดรำคาญใจและสุดท้ายก็ต้องทำหน้าคิ้วขมวด เรื่องที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความเย็นชาที่ทำให้ต้องสงสัยในมนุษย์และความจริงใจ เรื่องที่ทั้งเศร้าหม่นหมองเจ็บปวด และฝากอารมณ์ค้างคาขมขืน ขมขื่น แต่มันก็เป็นเรื่องจริง ได้โปรดอย่าเดินหนีแล้วดูจนจบด้วยนะคะ เพราะสิ่งนี้คือหน้าที่ของคุณไงล่ะคะ องค์สนธิสัญญาเอเดน